กรณีตำรวจที่สภ.ลำปลายมาศยศร้อยตำรวจเอกไปเรียกรับเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทกับญาติของผู้เสียชีวิตล่าสุดโดนคำสั่งย้ายระหว่างการตรวจสอบแล้วครับ กรณีสาววัย สามสิบแปด ปีเข้าร้องกับเพจสายไหมต้องรอดอ้างว่าถูกตำรวจสภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เรียกรับเงินค่าดำเนินการเบิกเงินเยียวยาการเสียชีวิตของพ่อ จำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทจากเงินประกัน ห้าแสน บาทนะครับหลังคุณพ่อประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนในพื้นที่ถ้าเกิดไม่จ่ายให้เขา สองแสนห้าหมื่น ตำรวจจะไม่ทำเรื่องให้ เรื่องนี้พันตำรวจเอกสมชัยโสพลปัญญาพรผู้กำกับการสภ.ลำปลายมาศทราบเรื่องแล้วก็เลยสั่งตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะครับพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์สั่งให้มีการย้ายพนักงานสอบสวนคนดังกล่าวยศร้อยตำรวจเอกไปปฏิบัติหน้าที่ที่ภูธรจังหวัดบุรีรัมย์แล้วจนกว่าจะมีการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเสร็จครับ